Ploy Kunthi
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่อง Ploy Kunthi ตอนนี้เราเพิ่งตื่นเลย แล้ววันนี้เราอยากทำอะไร ทำ vlog เพราะว่า วันเนี้ยพี่ๆเข้าบริษัทครบทุกคนเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า Firstjobber ฉบับที่พี่ๆในแผนกที่เราทำงานเนี่ยเข้าบริษัทครบทุกคนแล้ว จะมีใครบ้างแล้วแต่ละคนทำอะไรนะคะ วันนี้ก็ เดี๋ยวเริ่มจากการตื่นนอน ขออนุญาต ไปแต่งตัวล้างหน้าแปรงฟัน นะครับ ไปเลย
ทุกคนตอนนี้ก็คือกำลังเดินไปทำงาน นี่คือเสบียงที่เราตุนนะคะ
จะไปงานกีฬาต่อนะคะนะคะเอ้ยครับนะคะจะต้องไปให้กำลังใจนะคะ
นี่เอ้ยเบอร์ 9
เดี๋ยวรอดูป้าเกไปเตะบอลได้เลยนะคะเดี๋ยวป้าเกไปเตะบอลต่ออุ้ยดูสิ
เอาฟิตเอาฟิต <laughs> เดินสวนกันในลิฟต์
เฮ้ยไม่อยาก ติดตามช่องชีวิตป้าเกด้วย
อะไรนะ
ขึ้นลิงก์ให้หน่อยนะแต่ปึ๊บ
ได้
ชีวิตป้าเกนะคะฝากกดติดตาม follow ด้วยนะคะหรือว่าติดต่อเข้างานได้ที่บริษัททีมให้คุณนะคะครีเอทีฟมากติดต่อไปโฆษณาติดต่อได้เลย
แล้ว
0655424282 โทรเลย
พี่แอนกินอะไรมาหรือยัง
ยังเลยค่ะแต่ว่าซื้อ
ขนมเต็มไม้เต็มมือ
กับมาม่ามากิน
จริง
นี่คือชีวิตของพนักงานออฟฟิศนะครับหลังจากเงินเดือนออกได้ประมาณ 20 วัน
ครึ่งเดือนได้ไหม
พูดถึงครึ่งเดือนแล้วกัน เพราะว่าเราเงินเดือนออกวันที่ 5 เนาะ
ใช่
ก็ถือว่าตอนนี้ก็คือครึ่งเดือนแล้วกินมาม่า
ถูกต้องเริ่มแล้วเริ่มจะกินมามุงมาม่ากันแล้ว Hi Hi สวัสดีค่ะ ว้าว ออก vlog น้องพลอยนะคะวันนี้ vlog น้องพลอยทำ vlog นะเนี่ย
พร้อมกัน
โซ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ
ฮะเลยนะ
ผู้หลักผู้ใหญ่
แรงมาก
เอาให้ความเคารพไง
หรอ
ใช่ให้ความเคารพนะคะ นี่น่ารักมากนะคะ
ลืมเช็คอิน
เอ้า แล้วมาก่อนกี่นาที
ก็คือเกือบครึ่งชั่วโมง
แล้วเช็คอินกี่นาที
เช็คอินตอน9โมง9นาที
จบสาย
สาย
สายเลย
ที่แบบว่า ตอนแรกก็แบบว่า อ่ะลูกค้าขา9นาที9นาที
9นาทีคือเรา
แล้วบอกว่า
ลืม
9นาทีลูกค้าแป๊บนึงกดเข้าไป
ถูก เห็นไหมล่ะ
ร้อยวันพันปีไม่เคยใส่สีแดงเลยนะ
อุ้ยแต่ว่าตอนแรกหนูจะใส่สีแดงแต่เห็นพี่มนต์ใส่แล้วเดี๋ยวมันเขาจะ
ซื้อมานานมากแล้ว เอาเข้ามาเหรอ
ซ้ำคอน character กัน
ใช่ค่ะ
พี่มาว่าออกเลย vlog เร็ว
อะไรอ่ะ
vlog น้องพลอย
ดูหน้าพี่พี่ยังไม่ทำผมเลย
ไม่เดี๋ยวหนูไปใส่ฟิลตรงฟิลเตอร์
ตื่นก่อน <laughs> ตื่นก่อน
เพิ่งตื่นเลยไหม
หนูไม่ใส่ฟิลตรงฟิลเตอร์
เออตื่นก่อน
บอกใครไม่เคยเห็นอ่ะ โหร้อนมากข้างนอกอ่ะ
จริง
แต่ฝนตอนก่อนหน้านี้ฝนตกหนักมากเลยนะ เห็นไหม
หรอ
อันนี้ฝีมือ
ให้คนดูเร็ว
เขาเรียกอะไรนะ อันนี้คือฝีมือ teacher พลอย
หรอ
ใช่ เฮ้ยหน้าฉัน
พี่ลิลลี่สวัสดี
ทำไมวันนี้รวม MC เหรอ
ก็บอกแล้ว
มาทุกคนเลย
วันนี้หนูเช็คตารางมาว่าทุกคนเข้าหนูก็เลยถ่าย vlog
เออ
เนี่ยค่ะพี่มนต์คือสาวนครสวรรค์
สาวนครสวรรค์
น้องพลอยก็คือสาวนครสวรรค์ นะคะ
ถ้าอยู่นครสวรรค์ต้องพูดว่านครสวรรค์
แงะ
แง
นครสวรรค์แงะ แล้วแม่รู้จักอันนี้ไหม
แต่พี่ไม่ค่อยพูดแล้วนะแต่
ไม้บรรทัดฟุตเหล็ก รู้จักปะ
ใช่ไม้บรรทัดฟุตเหล็กอะเหรอใช่
ไม้บรรทัด แต่ที่นี่เขาเรียกไม้บรรทัดเหล็ก
เหรอพี่เรียกฟุตเหล็กเหมือนกัน
หนูก็เรียกฟุตเหล็ก ลิ้นชักแกะ
ไง ฮะแกะเออใช่
เกะ
เกะเกะแกะได้หมดเลย ถัง กระแป๋ง
อืม <laughs>
ไปแล้วนะ
ไปแล้วหนูก็จะไปแล้ว
อ้ายไปสองแล้วไปสองแล้ว
นี่นะคะพี่โฟกัสนะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ vlog week ปะอันนี้ vlog week หรอ
ใช่แล้วไม่ vlog week แค่ one day ก็พอแล้ว
อ๋อวันนี้ก็พอโอเคโอเค
ปิดห้องนะคะในเมื่อเราไลฟ์เสร็จแล้วเนาะเราก็ต้องปิดห้องนะคะไฟจ้ะแม่ไฟปิดไฟโซะปิดไฟค่ะ ปิดไฟเสร็จแล้วโซะยังไงต่อ ปิดไฟค่ะ โซะปิดไฟเรียบร้อย มา What is in my bag กันนะคะทุกคนแล้วจะมาดูเลยว่ากระเป๋าของพี่มนต์กับน้องพลอยมีอะไรกันบ้าง
ได้
นะเริ่มกันที่พี่มนต์เลย
ได้อ่ะอย่างแรกเลย กระดาษซับหน้าวัน
ไปเลย2อันนะคะแม่นะ
ใช่ มีอะไรสองอันเลยอะ ของมาซาโด
แล้วของน้องขอเริ่มด้วยกระดาษเหมือนกันคือกระดาษทิชชู่
อ่าได้
นะกระดาษทิชชู่นะคะไปต่อ
อะไรอีก
ยังไงยังไงยังไงแม่เอาอะไรแม่เอาอะไรเปิดมาเลย
อันนี้น้ำหอมพกพา
อุ้ย น้ำหอมน้องไม่ได้พกอันนี้น้ำหอมของอะไรคะตังโคไหมแม่
ใช่ ของลังโคมอันนี้ใช้มาขวดที่สามแล้ว
ยาพาราแล้วกัน
อุ้ยฉันก็มี
ยาพารานะซาร่านะคะเข้าได้นะเพราะว่า
เพราะว่า
เรากินกันบ่อยมาก
ใช่เรา ฉันก็มียาเหมือนกัน อันนี้ยาแก้กรดไหลย้อนแล้วก็ยาแก้ปวด
เห็นไหมบอกแล้ว
อันนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องมี
ยาเข้าสาวออฟฟิศแบบเราได้การภาพลักษณ์ที่เราสร้าง
ถัดมา อันนี้ก็คือขอรวมๆได้ปะ
ยังไงต่อแม่
กระเป๋าเครื่องสำอางบัสออน
กระเป๋าเครื่องสำอางโอเค
ใช่ อุ้ยทำไมฉันพกเยอะจังอ่ะ
เอาไว้เติมนงเติมหน้าเนาะไว้เติมนงเติมหน้าเมื่อพี่มนต์เปิดลิฟต์มาหนูก็มีลิฟต์
ใช่ อ่ะ อะไรอ่ะ
for you too เห็นไหม for you too นะคะ
for you too ไม่ได้เอามา
for you too แล้วพี่มนต์เพิ่งซื้อด้วยแล้วไม่ได้เอามาด้วย
มีทุเรียนจ้ะ
จริง เอ้
พี่ปิ่นมีทุเรียนนะ
ย
มีหมูสับ
คะ What is in my bag ของพี่ปิ่น
มีแต่ของกินน่ะ
อะไรประมาณนั้นเครื่องสำอางแล้ว
ต่อ ฉันมีร่มพับ
จับทุเรียนแป๊บเดียว
เพราะว่าฝนตก
ถูกต้อง
ต้องมีร่มพับนี่ฉันแบกบ้านเหรอ
ออกมา power bank บ้าง
ได้
นี่เลย power bank นะคะพกพาพี่ๆต้องมีเนาะเพราะว่าบางทีถ้าแบตเราไปหมดแบบกลางทางอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เลิศ
ใช่เป็นสา วติดโทรศัพท์ค่ะ
ถูกต้อง
อ้าวมีแต่ของใหญ่ทั้งนั้นเลย พัดลมพกพา
เอ๊ะนายเราจะมีแบบว่าอะไรที่มันเป็นพกพาเนาะแม่
นี่ ใช่เยอะมากอุ๊ยอันนี้พกบ้านเลยนะเนี่ยเยอะมาก
ใช่ไหม <laughs> หนูก็ไม่ต่างวะ หนูก็ไม่ต่างนะ
คือเยอะมากอ่ะ
ต่อมานี่เลยสำคัญมากๆอุ้ย
เฮ้ยน่ารักของฉันก็มีแต่ของเจน
AirPods AirPods
AirPods เหมือนกัน
เห็นไหม
น้องหมี
น้องหมีคู่กับน้องเอเรียน <laughs> ปลาเก๋าเฮ้ยกระเป๋า
กระเป๋า อุ้ยทำไมฉันไม่พกกระเป๋าอ่ะ
<laughs> เนี่ยกระเป๋าตังค์เร็ว้
โอ
แม่ไม่พกหรอพวกบงพวกบัตร
ก็ลืมหมดเลยวันนี้
อ้าวจบ <laughs>
กระจกอันนี้เป็นกระจกแบบแล้วดูดิลายน่ารักไหม
น่ารักอุ้ยเดี๋ยวนะเป็นของอะไรอ่ะ
ก็คือแบบว่าติดเองของดีออ
ของ Dior
น่ารักไหม
เลิศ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 คู่กับหวี
ไปแล้ว มี
ต้องคู่กับหวีนะคะเอาไว้หวีหน้ามาเอาไว้หวีหน้ามาเอาไว้เซ็ตผมนะ
อืม อืม อะไรนะเขาเรียกอะไรนะบอนวอน
คืออะไรแม่
โค้ดอัพปรับสีผิว
เห็นไหม
นี่เลยแต่ใช้ <laughs> ฝนตกวันนั้น
เราต้องแบบว่าเราเป็นสายใช้หน้าเนาะ
ใช
เราต้องแต่
่
งหน้าอะไรเอ่ยได้
อืม ไม่ดมเหรอยาเธอ
ยาอม ไมบาซินนะคะ ตัวนี้สำคัญมากๆเวลาเจ็บคอ
อืม แว่นหนึ่งแล้วก็แว่นสอง
แว่นหนึ่งและแว่นสอง
<laughs> แล้วก็คือเหมือนกันมากเลยนะเป็นคนบ้าแบบเป็นคนบ้าบ้าแว่นมากชอบแว่นมาก
แว่นเยอะมาก จริงปากกานะคะมีสองหัวน้ำเงินกับแดง
ถ้าเธอมีฉันก็มี
ถ้า ยาหยอดตา
น้ำยาหยอดตาเพราะว่าเป็นคนแบบ ปกติใส่คอนแทคเลนส์แต่วันนี้ไม่ได้ใส่เป็นสาวแว่นแว่นหนึ่งแล้วก็แว่นสอง
เอ้ยถูกต้องนะ
อุ้ยไม่มีตังค์เลยอะ
เงินสด70 บาทพกไว้สำรอง
โคม เรามีต้อง
เฮ้ยเรามีเขาเรียกว่าเป็น accessory ละกันเป็น accessory
ใช่ accessory
นะคะนี่เลย
มีกิฟต์น่ารักไหม
เป็นแบบว่าแต่งผมบางทีแบบไม่อยากจะซ้ำลุค
ถูกอ่ะแล้วก็จะเป็นแป้งขอให้มันอยู่ในอันนี้ไปแล้วละกัน นี่ครับใส่ชาร์จ อันนี้ต้องมี
ใช่ถูกต้อง
หมดยัง
นะคะหมดแล้วแม่หมดยัง
โอเค แล้วเหรอ
หมดแล้วนะคะ นี่คือ What is in my bag ของพวกเราสองสาวนครสวรรค์
ใช่แล้ว
นี่คือของของเรา นี่คือของเรานะแม่โอ้โห เรียกได้ว่าพกกันแบบหนักๆเลยนะพี่แนน What is in my bag ไหมคะ
ฮะ
What is in my bag
และดูกับ bag ของเขา และดู bag ของเขา หนักกว่า bag เราอีก
bag เราคือดูด้อยไปเลยปะ bag เราคือด้อยไปเลยปะ
ดูดิ
อ่ะยังไงพี่แนนเร็ว
มีหูฟัง มีกระเป๋าสตางค์ มากรุบนะคะมากรุบเซนสุอร่อยมากรสดั้งเดิม
เข้าได้นะคะ
เข้าได้เข้าได้กระลองที่แตกแล้วยังไม่กิน มี ชาจี
อันนี้เน้นใหญ่มากอะกระเป๋าอะ
มี พวงกุญแจมากมายที่เก็บไว้เพราะว่าวันนั้นฝนตกก็เลยแบบเก็บไว้ในกระเป๋า
โอ้ my god ยังไม่หมด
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 อันนี้คือปกติห้อยไว้นอกกระเป๋า
ห้อยไว้นอกกระเป๋าแต่ว่าวันนั้นฝนตกก็เลยเก็บ
ก็เลยเป็นสภาพนี้
ก็เลยเป็นสภาพนี้นี่ก็จะมีแมสเก็บตั๋วเครื่องบิน ก็มีใบเสร็จตั๋วเครื่องบินอีกสกอตเทปพกทำไมพกแหวนสร้อยแล้วก็กำไลข้อมือก็มีที่ฉีดคอ น้ำยาหยอดตา มีลิปของแท่งของสัตสีเข้าได้นะคะ
เข้าได้นะคะ แต่เข้าช่องน้องพลอย
ถูก
เครื่องรางไว้อะไรแม่
เครื่องรางอันนี้เป็น Tiger Eye เป็นหิน tiger แห่งความร่ำรวยมีเงินทองใช้อยู่เสมอ ลดความโกรธความเกลียดในตัวผู้สวมใส่ช่วยเสริมเสน่ห์มีเมตตามหานิยม
ว่าด้วยเรื่อง
ครบ
ใช่
มันเลิศขนาดนี้
เจ็บคอ
แค่นี้ค่ะฉันเรียนแค่นี้ค่ะ
พี่โฟกัสตลกอ่ะ
หน้าเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่หมายถึงแบบ character
ใช่เห็นไหมล่ะฉันเป็นในนี่
เวลาที่เรา energy ดีอ่ะมันจะแบบกูดอ่ะพี่บอกเลยเข้าได้
เขาได้นะคะลูกค้า ว้ายอย่าอมแก้เจ็บคอเขาได้นะลูกค้า
ถ้าเธอมีฉันก็มี
ถ้าเธอเป๊ะฉันก็จะเป๊ะ
ใช่ถ้าเธอมีหน้ามาฉันก็จะมีหน้า
มันจะมีหน้ามา เออฝากมันไปเลย เออของพี่อยากจะเป็นแบบนี้ถ้าสมมติว่าแบบว่าเดือนหน้าอย่างเดือนหน้าใช่ไหมถ้าพี่อยากจะ กำลังอยากจะได้DJI
อุ้ย
DJI
คืออะไรดีจะอ่าน
กล้องบอก
อ๋อ
คิดแล้วว่าพี่จะหาเงินจากไหนให้ได้20,000
แล้ว
พี่ก็จะแบบว่าวางแผนตารางแบบชีเขาเรียกอะไรในรับรายจ่ายของพี่เลย เดือนหน้าพี่จะทำไว้ล่วงหน้า3 เดือนถึง4 เดือน
คือจะหมายความว่าฉันจะไม่ใช้ให้น้อยลงแต่ฉันจะเน้นหาเพิ่มขึ้น
ถูก
เขาเรียกว่าคือการตอบสนองนี้ตัวเอง
ถ้าเหมือนแบบว่า
แบบว่า
ถ้าพี่อยากได้มากพี่ก็ต้องหามาก
อ่า อ่า
มันจะแบบ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แต่จะไม่แบบ
เป็นการสรุปได้ดีมาก
ก็แบบหาวิธีคิดวิธีหาเงินว่าพี่จะทำอะไรเพื่อให้พี่ได้สิ่งที่พี่ต้องการ
อื
อืมแค่วันหยุดอย่างเงี้ย
ม
พี่เป็นคนที่ไม่ชอบหยุดเลยอะแบบว่าไม่ชอบอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยพี่ก็จะแบบ หาแบบเขาเรียกอะไรอะงานอดิเรกแล้วงานอดิเรกของพี่ก็คือการหาเงิน
อืม
อื
ก็คือ
<laughs>
ม
มันก็คือเป็นเงินไปหมดเลย
อืม ใช่แต่แบบว่ามันก็จะเป็นในส่วนของการผ่อนคลายนะเหมือนแบบตัดคลิป
อ๋อ
คิดคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบใช้ระยะเวลาอยู่กับตัวเองอะพี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นงานอดิเรกของพี่
อ
อืม
อืมืเข้าใจปะงานอดิเรกของแต่ละคนถ้าทำแล้วสบายใจทำแล้วโอเคอันนั้นน่ะอาจจะเป็นงานอดิเรกแต่พี่รู้สึกว่าพี่ตัดอีเวนต์พี่แบบผ่อนคลายแล้วก็นิ่ง
ม อืม อ่าเหมือนเรามีสมาธิแบบ
อืมใช่แล้วก็แบบเหมือนไปตีกอล์ฟอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เป็นเวลาที่แบบว่าไม่ได้ออกแรงมากแต่แบบต้องใช้ความคิด
อ่า
นิ่งอะไรอย่างเงี้ย พี่เป็นคนที่ชอบแบบอะไรนิ่งๆเออ
เฮ้ยดีนะมันฝึกแบบสมาธิอะ ไปได้พี่มนต์ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันว่าถ้าพี่มนต์ซื้อ
เอ้ยอะไร
DJI เราจะมาเล่นของพี่มนต์ <laughs> เดี๋ยวรอดูเลยรอดูรอก่อนสักระยะ
ได้ รอก่อนนะ รอก่อนเออ
อ่ะวันนี้พี่มากินอะไรก่อน
อ่ะพี่กินอะไรวะ นี่ผัดซีอิ๊ว
ผัด ซีอิ๊วหนูกินผัดผักบุ้งไข่ดาวใช่ผัดผักบุ้งไฟแดงไข่ดาวนะคะพี่
ไข่แดง ไหนแล้วเรากินอะไรมาโชว์หน่อยเร็ว
แล้วพี่โฟกัสอิ่มความรักไปแล้ว
เออโชว์กินมาม่า
ใช่ วันนี้กินมาม่า
เราต้องโผล่หน้าเข้ามานี่บอกวี
อ่าเห็นไหม
เห็นไหมเข้าได้นะคะเข้าได้
มานั่งด้วยกันนะ แต่เขาช่องน้องพลอย
เขาจะต้อง
ใช่ เข้าต้อง
ชีวิตที่มาเลย
<laughs> อืมยังไงต่อ
พี่นอนไปแล้ว4 วัน
อือหือ
<laughs> พี่ไปอาทิตย์หนึ่ง
ฝนตกไปแล้ว3 วัน
ฝนตกไปแล้ว3 วัน
<laughs>
พี่ออกนอกห้องปุ๊บฝนตกเลยกลับมานอนต่อจบแค่นั้นเลยชีวิตที่มาเลย
อืม ก็เลยชิวๆเลย
เออชิวๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรแบบน่าเบื่อมากไม่ต้อง
อ๋อ
ไม่ต้องแบบไปมาเลยมาเลยไม่ค่อยมีอะไรให้ทำไปบาหลีอินโดอะไรประมาณเนี้ย
อ่า อุ้ย
เออไปเล่นทรงเล่นเซิร์ฟเนี่ย
อ่ะพี่มาไปประเทศไหนมาแล้วบ้าง
แนะนำอินโด อะไรอยู่วะ
ไว้อินโด
อินโดเนี่ยไปบาหลีเฉยๆมาเลเออแล้วก็ฟิลิปเอ้ยไม่ใช่ฟิลิปปินส์ดิเวียดนาม
อินโดมาเลยไง
เวียดนามก็ไม่สนุกเวียดนามก็น่าเบื่อทะเลไม่สวยเลย
อืม อืม
ไปดานัง
อืม
ดานังมาทะเลไม่สวยเลยน่าเบื่อมาก
แต่เขาบอกว่าทะเลดานังสวยนี่
อืม ไม่
หรือเป็นแค่โปรโมท
เหมือนจะโปรโมทหรือเปล่าที่ไปมาแล้วก็
อืม
อ่าอะไรนะเซิร์ฟก็ไม่ได้เพราะว่าคลื่นแรงเกิน
อืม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 
<laughs> บาหลีสวยอืมบาหลีทะเลสวย
หรอ เนาะอยู่แล้วเนาะขึ้นชื่อเนาะบาหลี
อืม บาหลีทะเลสวยมากเพราะว่าไปมาแล้วตอนนั้น
บาหลีสวยมาก
สวยจริงแบบ มีรูปด้วย
พี่โฟกัสไปมาแล้วยัง
ยัง
อ้าว
<laughs> บาหลีสวยมากก็เคยมาหรือยังยัง นี่ อันนี้คือบาหลี
และติดตามได้นะคะ
นี่ช่องนี้เลย โปรโมทช่องเนาะ
มีแอดมีแอด
เออช่วงนี้แอดเนี่ยสวยไหมสวยไหมอ่ะอันนี้เป็นคลิป
อันนี้คือคลิปจากกล้องสดเลยใช่ปะ
ใช่พี่แต่งสีนิดนึงแต่ไม่ใช่แบบว่าแต่งสีมันค้ำลงอ่ะที่จริงมันสีสดกว่านี้ สีสวยกว่านี้ด้วย
แล้วคือมันลงไปเล่นได้ใช่ไหม
ลงไปเล่นได้แต่เหนื่อยนะตอนขึ้นมาแนะนำไม่ต้องลงเลยดีกว่า สูงมากพลอยรู้ป่ะพี่ต้องเดินลงไปข้างล่างใช่ป่ะแล้วพี่ไม่ได้เอาน้ำไปด้วย แล้วมันนานมากกว่าจะถึงลงไปตรงโขดที่ไปถ่ายรูปตรงเนี้ยใช่ป่ะแล้วอ่ะถ้าจะลงไปเล่นน้ำต้องลงไปอีก ลงไปอีกแล้วไกลมากๆแล้วพี่ไม่มีน้ำข้างบนดีแต่ข้างบนอ่ะมีขายน้ำที่จริงอ่ะจะตายละ ขาดน้ำร่างกายกำลังจะ
เหมือนถ้าเราลงไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องขึ้นมาซื้อน้ำใหม่อะนะ
ใช่ แล้วก็ค่อยลงไปใหม่เพราะว่าพี่ไม่มีน้ำตอนนั้น
คือบาหลี
ทะเล
บาหลีนี่คืออะไรนะจังหวัดเอ้ยประเทศ
อินโด
อินโด เอออินโดเขาบอกว่าเกิดแผ่นดินไหวบ่อยพี่มาร์คเจอปะ
ไม่เจอพี่เจอแต่ฝนตก
จริงๆแล้วเป็น
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอะไรแม่
อะไร
ผีคน ที่จริงอะเรียนมาเกิดอยู่ที่ลอนดอน
ลอนดอน
ใช่แล้วเรียนที่ไทยอยู่ที่ประมาณแบบว่ามาแล้ว23 ปี
23 ปี
แต่อายุ23 ปี
แล้วเราจะไปอยู่ตรงลอนดอนตรงไหน
คือจะเรียนตั้งแต่ในครรภ์ไปเลย
เรียนตั้งแต่ในครรภ์
คือเราอยู่ลอนดอนตั้งแต่ในครรภ์ด้วย
เริ่มตั้งแต่อยู่ในลอนดอนอ่ะตั้งแต่แบบว่าอยู่ในครรภ์แม่ 5,000 ปีที่แล้ว
5,000 ปีด้วย
พิเซนาแซ่แต่ย่าตอบพิเซนาแซ่แต่
จริงๆแล้วนี่คือรุ่นที่สอง
รุ่นที่สองจากคริสติน่าแซ่แต่
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
คนอินโดพูดภาษาอังกฤษไหม
คนอินโดพูดภาษาอินโด
อ๋อภาษาอินโดนะคะ
อ๋อมิงกาลาบาปะ
จำไม่ได้ว่าเขาพูดอะไรวะ
ไม่หนูเคยท่อง
สวัสดีอ่ะ มิงกะลาบา
สวัสดีสบายดีหนีห่าวโซเดซินจ่าวสลามัดดาตัง
สลามัดดาตังมาเลเซีย
กูมุสตาปะ เหลืออีก3 ประเทศอ่ะ
ไหนเราลอง search ดิสวัสดีเป็นมาเล
คือ
อะไรวะไม่เคยได้ยินเนี่ย
รู้จักแต่ Selamat datang
เออรู้จักแต่ Selamat datang ถ้าอินโดล่ะ
Selamat datang Selamat datang มิงกาลาบา Selamat siang Selamat siang say hello สวัสดี
นี่ไง Selamat siang สวัสดีตอนกลางวัน
Selamat siang
สวัสดีตอนกลางวัน
โอเค Selamat siang นะคะ
Selamat siang
แต่ว่าตอนนี้ตอนเย็น
เขาอินโดกับอินโดกับนั้นใช้ภาษาเดียวกัน กับมาเลยอ่ะ
เราไปพักกันก่อนนะคะเพราะว่ามันเหมือนว่า นานละเดี๋ยวไว้เจอกันอีก ตอนไหนนะแม่
ในคลิปหน้าพรุ่งนี้
อาทิตย์หน้าพรุ่งนี้เลย คลิปหน้าคือพรุ่งนี้เลยนะคะ เพราะว่าพี่มาจะเข้ายาวละ
ได้
พี่มาจะเข้ายาวแล้ว น้องพลอยก็จะเข้ายาวแล้วเหมือนกัน
โอนี่หมายถึงอันนี้ปะ
cardio ก็คือเล่น
squat
เออพวก
อ๋อเบาๆอะหรอ
ไม่เบานะ
cardio ไม่เบาหรอ
ไม่เบา cardio
เกือบ
เรา
นี่ไง
นี่โชะ
โมเดล
โชะนี่อ่ะโชะนี่แน่
มีอกมีเอวผมยาว
นี่แน่ โชะนี่
สวัสดีหนูชื่อหนูรัต
เหมือนอยู่เอาไม่ใช่ เฮ้ยก่อน
อ่ะ
อันนี้มันจะมีรสชาติสามรส
อ่า
หนึ่งหวาน
สอง
สองหวาน
สามอ่ะ
สามหวานมาก
แล้วถ้าสี่อ่ะ
ๆสี่เขาก็จะหวานเลยเนี่ย
สี่เปรี้ยวนี่
อ้าวเปรี้ยว
เธอไปกินมะนาว
มันเลิกคุมอ่านหนึ่งเลย
ยังไง
ช็อกโกแลต
เลิกกินกาแฟ เอ้ยเลิกกินกาแฟเลิกกินช็อกโกแลตก่อนอันดับแรกอะ
ช็อกโกแลตซึ่งเราทำได้
ไม่ได้
อ่า
พี่ไม่ของพี่ไม่ต้องคุมอาหารเพราะว่าพี่เป็นแบบว่าสายเพิ่มน้ำหนัก
เวท
อ๋อเพื่อจะเพิ่มกล้ามเนื้อเพิ่มไขมันแล้วก็มาปั้นเป็นกล้าม
ใช่ เพราะว่าอันนี้แต่ต้องกินของดีๆนะไม่ใช่พวกช็อกโกแลตแบบนี้ ก็ต้องกินแบบพวก
โปรตีน
ไก่แบบอะไรต่างๆที่เป็นโปรตีนแบบอันนั้นอะ
อ๋อแต่ฉันเห็นคนแบบว่า คนที่เขาออกกำลังกายเขาชอบกินพวกกาแฟกันนะ เธอไม่กินกาแฟหรอ
นี่ no กาแฟ no คาเฟอีน
ไม่กินกาแฟ
ไม่กินเลย เพราะว่าแบบคาเฟอีนทำให้ฟันเหลืองเพราะว่าตอนแต่ก่อนเคยกิน
อืม
โอ้ยฟันเหลือง
เพราะว่าไม่ชอบด้วย
ขาดไม่ได้อะ
ด้วยการนอนไม่หลับ
เนาะ
นอนไม่หลับ
มันแรงเกินปะ
มันแรงเกินเป็นคนที่ไม่ชอบคาเฟอีนมากๆแต่กินช็อกโกแลตมีไหมไม่มี
ไม่มีมีนิดนึงปะถ้าเข้มเข้ม
อาจจะมีแหละ
เข้มเข้มก็มี
อ่ะต่อด้วยคุมอาหารกินข้าวให้ครบ3 มื้อ
ข้าวให้ครบสามมื้อ
แต่ข้าวเราก็อาจจะเป็นแบบ ผักผลไม้อะไรประมาณเนี้ย
ไม่ได้ข้าว ไม่ได้ข้าว
ไม่แต่ก็ลองแบบเขาเรียกว่าอะไรนะลองแบบนี้มาแบบว่างดอาหารทั้งวันแล้วกินหนักรอบเดียว อันนี้เขาหมายถึงอะไรวะตอนนั้น
IF
เออ เหมือนได้ยินอะไรสักอย่าง
16ปะ16ต่อ8
เออเหมือน ตอนนั้นอะเหมือนเพื่อนเคยทำแต่ก็ไม่เห็นผล
ต้องมีวินัยมากเลยนะ
ใช่
เออ เห็นเพื่อนเคยทำแต่ก็ไม่เห็นผลครับ
ไม่มันจะมีแบบนี้ ถ้าเคยได้ยินมาว่าคนที่แบบว่าเรา IF แล้วน้ำหนักไม่ลงอะถ้าอยากน้ำหนักลงนะ
ไปหาหมอเหรอ
ไม่ใช่ ให้ลองลดน้ำหนักตามกรุ๊ปเลือด
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้เคยได้ยินเหมือนกัน
ได้ยินปะ
เฮ้ยอันนี้ไม่เคยรู้จัก
ให้ลองลดน้ำหนักถ้าพี่จะลดนะถ้าไม่ได้เป็นสายเพิ่มนะถ้าเป็นสายลดอะให้ลดน้ำหนักตามกรุ๊ปเลือด
อ่ะ
เพราะว่าแต่ละกรุ๊ปเลือดอะมันจะมีการแบบย่อยสารอาหารไม่เหมือนกัน
อ่ะ อย่างกรุ๊ปเลือดโออ่ะของหนูอ่ะ ต้องกินเนื้อสัตว์เยอะ
ใช่กรุ๊ปโอเลิศอันนี้เคยเห็น
ๆ ใช่
กรุ๊ปโอคือง่ายมาก ก็คือกินเนื้อสัตว์ได้เยอะ
กรุ๊ปอะไร
OAB negative
<laughs> OAB negative เลยเหรอ
อันนี้จั่วปะจ๊ะ
เอา positive
อันนี้ลูกมาเขาจะจั่วหรือเปล่าลูก
แล้วถ้า positive
เลือดเยอะขนาดเนี้ย
positive มันจั่วปะ
อ่ะ
positive คือจั่ว
ใช่ positive คือจั่ว negative คือไม่จั่ว
อ๋อ ถ้า negative ปกติ
ไม่จั่ว
โอเค
ใช่
อะไรวะถ้ากินเวย์โปรตีนอะปกติเรากินโปรตีนกันไม่ถึงอยู่แล้ว
อ่ะใช่
ใช่
แล้วหนูก็เลยแบบกินเติมเข้าไปช่วงป่วยอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าช่วงป่วยเงี้ยมันจะแบบเอาโปรตีนอะไปทำให้ร่างกายมันแข็งแรงขึ้นเออฟื้นฟูฟื้นฟูถูกต้องถูกต้อง
ฟื้นฟู เอาคุณมาอ่ะ
ที่กินหลังออกกำลังกาย
เอาล่ะ
ใช่จะกินส่วนอาจจะเป็นแบบว่าจะกินแบบว่าสองจะแบบถ้าแบบว่าแบบบางวันที่แบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วจำได้ว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะกินเวย์ก็กินถ้าตื่นทันนะถ้าตื่นทันก็จะกินตอนเช้าด้วยแล้วก็ มาตอนออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยก็กินอีกอันหนึ่ง
อ่า
ใช่เพราะว่าเป็นสายเพิ่มน้ำหนักไงก็เลยแบบต้อง
อัดเวย์
อัดอัดหนักๆเพราะกินอย่างอื่นไม่ได้นะเพราะว่าอิ่มอิ่มแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อ่
อืมเข้าใจ
ใช่
า
ใช่มันอิ่มมันแบบว่ามันยัดไม่ได้มันยัดได้แค่น้ำ
เน้นเป็นน้ำเนาะ
งั้นเป็นน้ำแต่คือไปคือลา
ไป ไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปทำอะไรนะภารกิจของชาติ
ใช่ภารกิจของชาติ
นะคะ
เราขึ้นไลฟ์ดีกว่าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใช่
Walk one day ยังไม่ week ยังไม่ week วันนี้วันแรกและวันเดียว
วันเดียว
ไหวไหมคะเชฟ
ฟังเสียงที่โอ้โหไปละ
คุณยังไหวถูกต้องเอายาอมสักอัน
ใช่
ยังไม่ได้ออกวอล์กน้องพลอยเลยเอ้ย
แล้วหน้าโซมมาก
แล้วพี่ซินขึ้นกล้องมากแบบสวยอ่ะ อุ้ยกล้องชัดมาก
ก็
นารินรงค์
แล้วกูแล้วก็มีกาสนิทปีหน้าเปลี่ยนเป็นอะไร
แย่แล้วพวกเรา
ฝนตก
ฝนตก
ฝนตกไปไหนก็ตกมันแดดแม่
แย่แล้วพวกเรา ฝนตกถูกต้องเอาไงดี
อะไรหรอจะกลับได้ไหมล่ะ
ฝนตกเหรอ
นิดนึงนิดนึง่
ใช
ไม่แต่
ไปปล่อย
นี่ เรียกรถอ่ะพวกเธอเรียกรถปะ
อ้าว
ไม่เรียกเราจะเดินปะ
เอาดีๆตอนนี้คือทำงานจนลืมไปเลยว่าเราถ่าย vlog ดังนั้นนะคะพี่ๆนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้องด้วยแล้วก็กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะเพราะว่าไลค์มันสำคัญมากๆเป็นกำลังใจส่วนใดส่วนหนึ่งของน้องเลยนะคะดังนั้นนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะวันนี้นะไปกันแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ